ผิวแพ้ง่ายมาก ๆ ควรเลือกผลิตภัณฑ์แบบไหนที่เหมาะกับการดูแลสิวและฝ้า แนะนำเลือกครีมที่ออกแบบมา 4 กลไกค่ะ กลไกที่ 1 ครีมที่ดีจะต้องสามารถสร้าง skin balance ให้กับผิวได้ เพราะว่าทาไปแล้วหน้าเราจะไม่แพ้ไม่ระคายเคือง การสร้าง skin balance นั่นก็คือในครีมจะต้องมีสารสกัดที่สามารถเติมมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวหน้าได้ค่ะ และต้องมีสารสกัดป้องกันการแพ้ระคายเคือง 2 ครีมที่ดีจะต้องมีสารสกัดที่สามารถสร้าง skin barrier ได้ เพราะทาไปแล้วหน้าเราจะต้องไม่บางต้องไม่แดงค่ะ แถมยังต้องไปกระตุ้นกระบวนการการทำงานของคอลลาเจนผิวที่ดีอีกด้วย แนะนำเป็นกลุ่มของวิตามิน B5 3 ครีมทาสิวฝ้าที่ดีจะต้องมีส่วนผสมของตัวไนอาซินาไมด์และค่าเปอร์เซ็นต์ของไนอาซินาไมด์ที่แนะนำก็คือ 5% ค่ะ จะไม่ระคายเคืองผิวมากจนเกินไปตอนนี้จะเหมาะมากๆ กับคนที่ผิวแพ้ง่าย และนอกจากนี้ไนอาซินาไมด์ยังมีคุณสมบัติไปลดการระคายเคืองของสารสกัดอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ และก็มีตัวยับยั้งไม่ทำให้เกิดสิว และไม่ทำให้เกิดฝ้าเพิ่ม นั่นก็คือมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อ P. acne ที่เป็นสาเหตุการเกิดสิว และสามารถยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสที่เป็นสาเหตุการทำให้เกิดฝ้าได้ กลไกที่ 4 แนะนำให้เลือกครีมที่มีสารสกัดของตัวเซรามายด์ค่ะ เพราะตัวเซรามายด์จะไปเป็นตัวล็อกน้ำล็อกความชุ่มชื่นไว้ในผิวหน้าของเราได้อย่างยาวนานมากกว่า 16 ชั่วโมง การที่ครีมมีสารสกัดที่ล็อกความชุ่มชื่นไว้ในผิวได้ยาวนานเนี่ย จะทำให้หน้าเราระหว่างวันไม่แห้ง และพอหน้าเราไม่แห้ง คอลลาเจนในผิวหน้าเราก็จะทำงานดีค่ะ พอหน้าไม่แห้งคอลลาเจนทำงานดีก็จะไม่ทำให้เราแพ้ง่าย ครีมรากโสม TK ของพยาบาลตั๊กกี้ มีกลไกที่ครบ 4 กลไกแล้วเรียบร้อย คนแพ้ง่ายสามารถทาได้